เลขเด็ดฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม เมื่อวานเข้ารอบปกติ ศูนย์หนึ่ง นะครับผม VIP เข้าตัวเน้น หนึ่งหก ครับผม ตามต่อวันนี้ครับผมเด่น เจ็ด รอง หนึ่ง นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม เราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม สำหรับนอยรวมเมื่อวานนะครับผมแอดให้เด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผมสามตัวศูนย์เจ็ดสี่กับศูนย์หนึ่งหกนะครับ สองตัวครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหกกันศูนย์สี่กับศูนย์หกนะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมหกเจ็ดสองกับสามเก้าครับผมก็ได้วิ่งรุดเจ็ดบนนะครับผม รอบปกตินะครับเก้าศูนย์หนึ่งกับสามแปดก็จะเข้าที่ศูนย์หนึ่งนะครับผมเป็นสองตัวรองครับผม รอบ VIP นะครับผมหนึ่งหนึ่งหกกับศูนย์สามครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่หนึ่งหกนะครับผมเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผมเข้าที่หนึ่งหกเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผม สรุปครับผมสรุปวันนี้สายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผมสายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยรอบพิเศษได้วิ่งรูดเจ็ดครับผมรอบปกติวิ่งรูดหนึ่งรอบ VIP วิ่งรูดหนึ่งนะครับผม สำหรับสายเจาะนะครับผมก็จะเข้าสองรอบครับผมรอบปกติศูนย์ หนึ่ง สองตัวบนนะครับแล้วก็แล้วก็รอบ VIP ครับผมหนึ่งหกเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP ครับผม สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ด รองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสามตัวเด่นนะครับผมเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็สามตัวรองนะครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ เราก็จะตัดสองตัวเด่นได้เจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองนี่ก็จะแปลงมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัวครับผม รองหนึ่งนะครับผมรองหนึ่งรองสามตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม เราก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่งหนึ่งนะครับผม หนึ่งหนึ่งก็จะแปลงเป็นหนึ่งสองด้วยนะครับผมหนึ่งสองตัวครับ ตัวกันไม่มีนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผม สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งรองสามตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งรองสามตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม เด่นสองตัวนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดรองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองตัวกันไม่มีนะครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด รองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเจ็ดรองหนึ่งครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สามตัวนะครับผมเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม สองตัวหนึ่งเจ็ดนะครับผมตัวเดียวเลยครับผม ผมเจ็ดเจ็ดให้ด้วยนะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สามตัวนะครับผมเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ สองตัวเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่สิบครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม วิ่งรูดเป็นเจ็ดนะครับผม สี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผมสี่ตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมเราก็จะตัดสามตัวได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นวันนี้นะครับผมเจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดสองครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม ส่วนตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนะครับผม อันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้วิ่งลูกเจ็ดครับผม สี่ตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม วิ่งลูกเจ็ดนะครับสี่ตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม สองตัวเด่นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม สองตัวครับเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมสามตัวแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม สองตัวเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่สิบครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวนะครับผมสี่ตัววันนี้ได้สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม เราก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผมสี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเราก็จะตัดสามตัวได้สี่เจ็ดเจ็ดครับผม สี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับผม สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นวันนี้ครับผมเจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดสองครับ เจ็ดสี่ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเจ็ดเจ็ดครับผม ตัวกันวันนี้ก็จะเหลือแค่สี่หนึ่งตัวเดียวเลยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้วิ่งเจ็ดครับผม สี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามตัวสี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับสี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามตัวสี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม สองตัวเด่นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นสี่หนึ่งครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นสี่หนึ่งครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม สองตัวเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผมสองตัวเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ